สวัสดีครับช่างบอสลำลูกกานะครับ วันนี้เราก็มาซ่อมนะครับตัวปั๊มน้ำฮิตาชิ เราถอดมาแล้วนะครับ ตัวเจ้าปัญหา เห็นไหมครับรอย รอยสนิมนะครับ รอยสนิมน้ำมันรั่วเนาะ เห็นไหมครับซีลยางนะครับซีลยางมันรั่วแล้วก็น้ำมันก็เลยผุดขึ้นมา ตอนนี้เราเปลี่ยนอุปกรณ์ยกชุดนะครับ housing housing ตัวนี้นะครับ แล้วก็ซีลยางนะครับ ซีลยางก็เบิกแท้ของใหม่หมดเลยนะครับกำลังแกะซีลยางอยู่ ซีลยางฮิตาชินะครับ จะเปลี่ยนด้วยกันทั้งหมดสี่ตัวนะครับ นะครับหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะครับ ตัวที่สี่ก็จะอยู่ตรงนี้ฝาครอบ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราก็จะทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ
เท่าไหร่
แล้วก็เทสเครื่องเรียบร้อย เอาเราก็ดูนะครับ น้ำหยดไหมนะครับ เป็นอะไรหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็แห้งดีนะครับ เพราะว่า ซีลยางนะครับ ทุกจุดเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ อ่ะก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งงานนะครับ กับช่างบอสวันนี้ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ